ปลูกแก้วมังกรง่ายง่ายกับครูรัฐกรพาทำ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับคุณครูรัฐกรพาทำวันนี้จะทำเกี่ยวกับการปลูกแก้วมังกรในโรงเรียนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และ เป็นผลไม้ให้นักเรียนทานตอน อาหารกลางวันนะครับ ก็จากที่เมื่อวานได้เตรียมเสาไว้แล้วนะครับ ก็ขุดหลุม ลึกประมาณ 40-50 เซนติเมตรนะครับ เตรียมไว้ทั้งหมด 4 เสา นะครับ วันนี้ก็จะมาสู่ขั้นตอนการปลูกนะครับ ครับก็ได้เตรียมพันธุ์แก้วมังกรเอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งนานพอสมควรนะครับ วันนี้ได้โอกาสที่จะลงเสานะครับ แล้วก็ได้ พร้อมที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะครับ ในวิชาการงานอาชีพ และกิจกรรมอื่นๆ เพื่อบูรณาการสร้างการเรียนรู้ให้แก่นักเรียนนะครับ ได้ลงมือปฏิบัติจริง และได้เห็นสิ่งที่ปฏิบัติเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ วันนี้นะครับก็จะใช้สูตรเฉพาะของตัวเองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยส่วนผสมนะครับ เกล็บดำ ขุยมะพร้าว อันนี้ยังไม่ได้ผ่านการแช่นะครับ มูลไก่หมักนะครับ มูลไก่หมักนี้มาจาก ไก่ไข่ของโรงเรียนนะครับ เพื่อลดต้นทุนแล้วก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับ ก็คือขุดรอบๆเสานะครับ ให้ ดินร่วนซุยนะครับ อันนี้อาจจะเป็นดินเหนียวผสมนะครับ ส่วนผสมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่จะนำมาใช้ในวันนี้ก็คือ ทรายนะครับทรายหยาบนะครับ ก็ มีทรายด้วยนะครับ เป็นทรายเพื่อให้รากของแก้วมังกรนั้นได้เดินได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะเป็นพืชที่ ไม่ชอบดินที่แน่นเกินไปนะครับ เป็นลักษณะดินร่วนบนทรายก็จะชอบมาก
เมื่อเราได้ ลอง ขุดหลุม
รอบแล้วนะครับ เราก็จะนำ มูลไก่หมักนะครับ มูลไก่หมักมาลองพื้นนะครับ มาลองพื้นโดยกะปริมาณเอานะครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ เพื่อให้พืชนั้นได้ เดินได้สะดวกในการเดินรากนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตได้ในระยะที่ยาวขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการ เตรียมการปลูกเบื้องต้นของแก้วมังกรนะครับ ในสูตรฉบับของ ครูรัฐกรพาทำ นะครับ ก็จะเห็นว่ามีทั้งไส้เดือน จะเห็นว่ามีจุลินทรีย์ต่างๆ ที่อาจจะมีอยู่ในปุ๋ยหมักที่เราได้หมักเอาไว้นะครับ เป็นมูลไก่หมักแกบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาผสมในส่วนของแกลบกับขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวนี่ยังไม่ได้ผ่านการแช่น้ำนะ นอกจากเราลงพื้นใน หลุมแล้วนะครับ เราก็จะนำมูลไก่หมักนะครับ มา เป็นส่วนผสมอยู่ใน แกลบดำขุยมะพร้าวด้วยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็จะมีดินอีกหนึ่งส่วนนะครับเพื่อเป็นตัว ช่วยพยุงนะครับให้ลำต้นแก้วมังกรนั้นได้ ยึดลงดินได้แล้วก็เจริญเติบนะครับจากนั้นเราก็ใช้ทรายนะครับ นำทรายมาผสมด้วยเล็กน้อยปานกลางนะครับก็ดูความเหมาะสมของ หลุมที่เราใช้ในการปลูกแก้วมังกรด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น ขั้นตอนง่ายๆนะครับที่สามารถหาได้ในท้องถิ่นนะครับแล้วก็คุณครู ก็จะให้นักเรียนได้ทำปฏิบัตินะครับหลังจากผ่านพ้นสถานการณ์โควิด -19 ไปได้นะครับตอนนี้ก็นักเรียนก็เรียน on hand นะครับอยู่ที่บ้านแล้วก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน คุณครูก็ต้องหาวิธีการทำยังไงนะครับให้กิจกรรมของโรงเรียนนั้นเดินหน้าต่อไปได้โดยที่ไม่ได้รับผลกระทบ นะครับก็ต้อง บริหารจัดการนะครับก็ว่ากันไปตามสถานการณ์ เมื่อคลี่คลายแล้วก็จะได้กลับมา เรียนรู้กันตามรูปแบบที่เราควรจะเป็นนะครับ
ครับเมื่อเราเตรียมดินผสมในการปลูกแก้วมังกรแล้วนะครับเราก็เข้าสู่กระบวนการปลูกแก้วมังกรนะครับเราก็จะปลูกทั้ง4ด้านของเสานะครับแล้วก็ ดัดแต่งกิ่งนะครับให้เกาะกับ เสาโดยใช้เชือกฟางในการช่วยพยุงนะครับ
ก็ได้ทำการปลูกแก้วมังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ใช้เชือกฟางในการรัดเพื่อให้ลำต้นนั้นยึดติดกับเสานะครับ หลังจากนั้นก็ดูแลบำรุงรักษา ให้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยคอก ตลอดจนการให้น้ำนะครับก็หลังจากนี้ก็จะเป็นการสังเกตดูการเจริญเติบโตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ มีข้อเสนอแนะ อะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณครับ